ส่งมอบหน่อยพี่อ้นเราดิ
นี่แม่ฝากมา
แม่ครับส่งมอบหน่อยครับแม่บอกโหทำไมพวกคุณละครกันจังเลย
เฮ้ยเปิดไฟนี่หน่อยเปิดไฟแป๊บ
นี่ครับ เปิดไฟหน่อยเมื่อกี้แม่บอกว่ามีลวกจิ้มปลาหมึก โอ้โหเชียง
ทำไมชอบกินกุนเชียงเหรอ
ชอบ
ลองนี่ปลาเค็มพ่อทำมานี่ปลาสลิดเจ๊หงให้มาน้ำพริกนี่เจ๊หงให้มา
นี่ เรือพ่อเพิ่งเข้า
เหรอ
เทนเป็นคนทำน้ำจิ้มนะ
อันนี้เหรอครับ
อร่อยไม่อร่อยต้องโทษเทนโทษแม่ไม่ได้นะ
ไอเทนมันดังแล้วแม่ตายเทน
เฮ้ยมันเอาน้ำตาลไปวางมินๆอีกแล้วเดี๋ยวก็
เอาอีกแล้วเทนสปูนนี่
ไอ้สปูนเอ้ย
เทนวางก่อนใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
แม่งจะแดกน้ำตาลเล่นซะละ ลูกจิ้มครับ
นั่นไงเทนมีงานว่ะ
แต่มันเป็นกรรมพันธุ์ เฮ้ยเทนแม่งทำจิ้มอร่อยนี่หว่า
ทำได้ คนมันดังกันเนาะ
ไม่มีถ่อมไม่มีถ่อมไม่มีถ่อม
มีถ้าเปิดเธอแม่งเดินยืดตายเลยนะเว้ย
ใช่ให้ไปโรงเรียนอยู่เป็นไงหันช้าละ
อาจารย์เรียกไม่หันแล้ว
ก็คือแบบว่าหญิงลุมอ่ะ เฮ้ยนี่มีพี่เทนในนี่นี่หว่าในคลิปนี่หว่าคุณให้แม่คุณทำอะไรเนี่ยวันนี้
ในคลิปอ่ะอยู่ในคลิปอ่ะ วันนี้มีเมนูนี่มาฝากของขึ้นชื่อของคลองด่านเหมือนกัน
อะไรฮะ คืออะไรฮะคุณ
หอยตากหอยแมงภู่ตาก แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาคั่วแล้วโรยน้ำตาล
หอยแมลงภู่ตาก
หอยใหม่นะจ๊ะ
เหรอเนี่ยเหรอ
นี่
เออแต่ก็เหมือนดีว่ะเหมือนหอยเลย
ก็เหมือนนี่
<laughs> แล้วส่วนใหญ่เขากินกันอย่างนี้เลยป่ะครับแม่
เอามาคั่วสิ
เขาไม่ได้กินสดนะ
อ๋อไม่ได้กินอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เอามาคั่วก่อน
อ๋อคือต้องคั่วก่อน
ใช่
ผมไม่เคยเห็นเลยหมายถึงว่าเขามีขายปกติไหมหรือไม่มี
ส่วนมากจะมีแต่ที่เนี่ยที่คลองด่านเนี่ย
เอาอีกแล้วเมนูอะไรที่แปลกที่คิดเลยอย่างนี้
อันนี้เขาเอาไปคั่วเฉยๆ เอาไปคั่ว
แค่นี้เลยเหรอ
ให้มันหอมแล้วโรยน้ำตาลหรือไม่โรยก็ได้
เอาเหรอ
แล้วเดี๋ยวมีอีกเมนูก็คือน้ำพริกกะปิ
ไม่เห็นเหรอน้ำตาลเมื่อกี้อะ
<laughs> ยังกองอยู่แถวๆนี้เลย
อันนี้คือทำมีประวัติไหมทำไมมันถึงแบบว่าเขาทำกันอย่างนี้เพื่อถนอมอาหารกินเพราะมันเยอะมากถูกป่ะจริงไหมแม่
ถามแม่ดีกว่าถามแม่
สงสัยจะใช่
เพราะเมื่อก่อนอ่ะมันมีทั้งหอยสดที่เขาแกะเอาเนื้อเขาจะมาจ้างคนแถวเนี้ยแกะเนื้อ
แล้วก็หอยตาก
แล้วก็หอยตาก
อันนี้หอยตากใช่ไหม
เขาเรียกหอยตาก
อ๋อเป็นเมนูลับเฉพาะของคลองด่านอีกแล้วนะครับหรือว่าคนเรือ
ใช่ใช่ ไม่ของคลองด่านเฉย
มาใส่มาหมดเลย ใส่มาลองใส่มาใส่เทเลยเทใส่มาเลย
ใส่ไปไงอะ
เทนะ แต่คั่วไปหมดเลยนะ
หมด
เฮ้ยหมดเอาไปให้ใครกินแม่ไม่มีใครกินเลย
เอาแล้วหนูไม่กินกันเหรอ
กินกันแค่นี้แหละ
ประมาณนี้นะประมาณนี้ ให้มันหอมเหรอแม่
ก็ให้มันสุกเนี่ยลูก
เนี่ยดู
พอสุกไว้นะเนี่ย
แต่หน้ากลิ่นมันจะตีขึ้นมาแล้ว
เออว่ะ
แต่แป๊บเดียว
เนี่ย ก็คั่วแป๊บเดียวลูก
เฮ้ยแต่ มันมีความหอมกว่าปลาหมึกว่ะ
รีบเอาช้อนมาจิ้มเลย
ถ้าคุณอยากตัดกลิ่นออกไปหน่อยก็โรยน้ำตาลเนี่ยนะ
เหรอครับ
ง่ายๆแค่นี้แต่กลิ่นหอมเลยนะ
มันจะหอมไหม
เออหอมเลยแหละ
น้ำลายยืดอีกแล้ว
กินไม่เป็น
ผักโรยน้ำตาลก็โรยได้
ผมลอง
ทำไมอร่อย
ไปเจียวน้ำร้อน
เปล่ามันเข้าคอแบบยังไม่เคี้ยวอ่ะ
ใส่น้ำตาลใช่ไหม
เดี๋ยวให้แม่โรยน้ำตาลนิดนึง
อันนี้คือโรยน้ำตาลแล้วเสร็จเลยเหรอ
ใช่ ง่ายๆเลยเมนูนี้แต่ว่าต้องหากินที่นี่เฉยๆ
อ่ะยิบเอาตักน้ำตาลมาเทน้ำตาล
เดี๋ยวเผื่อคลิปออกเนี่ยขายกันทั่วละคงจะมีขายกันเต็มไปหมดละ
อ๋อแค่นี้เหรอวะ
ตามนี้
ยิบเอาช้อนมาตักน้ำตาลโรยมา
ประมาณนี้ป่ะ
อ่ะแล้วแต่ อ่ะ
เนี่ยของง่าย
ของง่ายๆเลยโอ้โห
นี่
ๆเรียกใครเรียกใคร
<laughs> ขอกระทะ
ใช้ได้เลยแค่เนี้ย
เนี่ย แล้วมันจะกรอบกินง่ายแล้ว
อ่ะหนูลองกินเลย
เฮ้ย
อีฟลองเลย
เมนูง่ายๆนะที่
แต่วัตถุ
แล้วหอมอ่ะ
ผู้ชายไม่รู้นะแต่ผู้หญิงไม่รู้ผู้ชายไม่เอาอีกแล้ว
อ่า ซ้ำ
เอาหนูไม่ใช่แม่ให้หนูลองชิมใส่น้ำตาลตะกี้หนูชิมยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
โรยน้ำตาลอร่อยกว่าเยอะเลย
ใช่มันดักไว้หมดเลยนะ
เออว่ะ อยู่ดีเข้ากล้องเฉย
<laughs> เอาอีกแล้ว
น้องเทนสปูน
จะรับสปอนเซอร์เรื่องกินทักมาเลยเดี๋ยวให้เทน
เลิกกินทับไปเลยเดี๋ยวให้เทนไปกินเดี๋ยวเราไปด้วยเรานั่งพูดไอ้นี่อย่างเดียวโปรโมชั่น
อืม อืม
เฮ้ย
ได้ไหมคะ
อร่อยอะ
ง่ายไหมมาหาได้หรือว่ามาดูตามคลองด่านมันจะมีหอยตากอยู่เขาเรียกหอยตากคือมันตากแดดเดียวอ่ะเหมือนปลาแดดเดียวเงี้ยมันจะหอมเลย
อย่างเช่นแบบว่าตากตอน10 โมงแล้วบ่ายๆเอาขึ้นเลยอย่างเงี้ยเย็นๆใช่ไหม
เย็นๆ เก็บเวลามันแห้งก็เก็บเลย
ได้แล้วมันจะหวานนะ
แต่ถ้ามันไม่แห้งมันจะเหม็นมันจะหืน
เอาเหรอเฮ้ยได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
อืม เดี๋ยวคุณกินคู่น้ำพริกกะปิแม่ผมบอกเลยว่าไม่มีหาที่ไหนแม่มึงรอดูอยู่ด้วย
จริงเหรอแม่ทอมพี่ก็เปลี่ยนหน่อยแม่
เรียบร้อยพังครัวกูอีกแล้ว
ผมไม่เกี่ยวนะน้ำพริกกะปิสูตรแม่ทำไมคุณถึงแบบว่าอยากให้ผมลองชิมเมนูนี้ฮะ
ผมรู้สึกว่ามันยังไปกินที่ไหนแล้วยังไม่เจอรสชาติใช่
ยังไม่ใช่ฮะยังไม่ใช่นะกับข้าวแม่อร่อยสุดเลยโอ้โห3 กระป๋องเลยนะไอ้เทน
มึงเอาวันเดียวหมดเลยเหรอ
เดียว
เอาอีกแล้ว
อ๋อ
ก็ไปนั่งเมื่อกี้ไม่ได้แกะเลย
ไม่ใช่
มันเถียงตาแข็งเลยอ่ะ
ตอนมามึงกินไปแล้วอีกอันนึง
ไม่ได้กินเลย
เนี่ยมึงแกะอีกแล้วไอ้เทน
กินอะไร
สิงเข้าได้ครับเดี๋ยวถือกินทั้งคลิปเลยเฮ้ยเดี๋ยวลองซ้อม tie-in หน่อยมัน
อันนี้บ้านผมจะไม่ค่อยมีอะไรกินละเจอกับข้าว
แป๊บนึงนะพูดว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรกิน
บ้านกูไม่ค่อยมีอะไรกินมันไม่ถูกปากเลยเนี่ย
แถวบ้านกูเรียกว่าเหลือทิ้งเลยนะอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ได้มัสมั่นแม่เนี่ยผมไม่มีอะไรกินเลยนะเนี่ย
สุดยอดกินอันนี้อ้วนแล้วเนอะแต่พ
พอด้วยน้ำสิงไม่มีแคล
อน้ำสิงไม่มีแคลเราก็กินแบบชื่นใจนะ
ใช่
เนี่ยฮะเขา tie-in กันแบบไหนวะ
รสชาติ
นั่นแหละ
ศูนย์แคลนะครับเลมอน
ไม่ใช่มืออาชีพแล้วลองดูมืออาชีพเขา
อ่ะนี่
ลองดู
น้ำสิงครับน้ำสิงนี่น้ำสิง
ต้องยังไงอ่ะ
นี่
ครับ tie-in
อร่อยดิพี่
ง่ายๆนะ
ประมาณนี้แล้วนะไม่มีซ่าเซอร์เปรี้ยวอะไรไม่มีแล้วอร่อยดี
เออไอ้เหี้ยเสียเวลาวะ
เออพวกกูคงไม่รวยแล้วล่ะชาตินี้ <laughs> อ้าวแม่
อ่ะแม่
อันนี้นะ
ครับ
กระเทียมกับพริกเราต้องใช้พริกแดงๆเนี้ยสีมันก็จะได้สวย
อ่า
ถ้าใช้พริกขี้หนูเขียวอ่ะมันก็จะดำ
อ๋อ
สีไม่สวย
เอาเหรอครับ
สีไม่สวย
อ๋อไม่เคยรู้เลยนะพวกแท็กติกพวกนี้นึกว่ามันได้หมดอยู่ที่สีเฉย
ใช่ใช่ แล้วดูเราตามโป๊ะป้านี่รุ่นใหญ่เขาจะตามแบบว่า
ๆสังเกตไหม
ข้อมือนิดเดียวข้อมือข้อมือ
คือ ไม่ได้ลงอย่างนี้นะลงแบบ
ใช่ ใบบิดบิดเอาบิดเอา
บด ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ
อย่างนี้นะอย่างนี้นะทำยากไหมแม่ถือว่าทำยากไหมน้ำพริก
ไม่ยากหรอกน้ำพริกเพราะมันเป็นไงอ่ะมันเป็นของพื้นบ้านที่พวกเราต้องกินกันอยู่แล้วไง
แต่คนออฟฟิศชอบกินมากเลยนะพวกน้ำพริกกะปิ
อ๋อ ใช่ครับ
เนี่ยนะสีมันก็จะสวยใช่ไหม
คนแดงๆสีสวย มันเข้าอีกแล้วนะมันตัดกับสีเหลืองด้วยไง
ใช่มันแตกสีเหลืองลองดูครับลองดู
ลองดูไม่รู้
ก็ซื้อเป็นปีได้นะหมายถึงนะ
ก็ถือทุกคลิปอะ
เออก็ถือกินไปเรื่อย
แต่ไฮไลท์อยู่ที่กะปิกะปิทำเอง
ๆเอาเหรอครับ
นี่ไง
อันนี้คือกะปิของ
ไม่ กะปิปะอีท
อ๋อ
ใช่ปะอีทที่เราไปบอกเขาว่าเขาเป็นพี่สาวแม่กูเนี่ย
อีฟอีฟ
ก็คือกะปิซื้อมาแหละ
ป้า
ไม่เขาทำเองเลย
อ๋อ
โอ้ โห
ของเขาของเขา
<laughs> เอาของก็มา
อะไรเนี่ยเราต้องใส่ น้อยๆใส่กะปิเยอะเลยเดี๋ยวมันเหม็นกะปิ
อืมกะปิมันทำมาจากกุ้งเหรอเว้ย
กุ้งเคยก็คือกุ้งตัวเล็กๆเลยอ่ะ
เคย
บด
ใช่ไปตากแห้งก่อน
อ๋อตากแห้งแล้วบดเนอะ
แล้วหมักเกลือ
อ๋อ
หนูลองดูหากเป็นพริกสีนี้นะ
ครับ
อ่าเนี่ย
พอตำไปฮะมันก็จะดำเห็นนะสีมันจะไม่สวยฮะ
อ๋อสีมันจะไม่ขึ้น
ใช่ใช่
อ๋อเวลาสีเขียวโดนกับสีกะปิอ่ะมันจะโดนสีกะปิจมมันจะไม่สวย
มันจะจมมันจม คือคู่สีอ่ะคู่สีไม่ได้ไง
อันนี้คือเขียวคู่สีนะอันนั้นอะไรครับแม่
น้ำตาลลูก
น้ำตาลปี๊บ
ต้องมี
ถ้าคนทำกับข้าวใช้น้ำตาลคล้ายๆกันแม่
อ่า
เทนมาตำ
ผมก็ต้องน้ำตาลนี้
เทนมาตำ
เห็น
ได้แอคแล้ว
ตำเลย
จะได้แคปไปนี่โชว์เพื่อนไปเลย
เนี่ยนะการตำเนี่ยไม่ใช่ละไม่นุ่มไม่นุ่มนวลเหมือนละ
น่ะอย่างนี้ไม่นุ่มเนี้ยไม่น่ารักเหมือนเข้าตอนเข้าวงการใหม่ๆแล้ว ได้ยัง
ได้แล้วโอเค
แทบจะง่ายมากเลยนะเห็นนะ
แล้วก็บีบน้ำตาลไปอ่ะครึ่ง
บีบมะนาวบีบมะนาวไม่ได้
บีบ
ซี่
บีบน้ำตาล
มะนาว
อันนี้คือแบบดูแล้วมันเหมือนง่ายมากเลยนะ
ง่ายๆ ใช่
ครั้งที่สี่ใช่ไหมอันนี้ครั้งที่สี่นะ
รายการอาหารเรา ประมาณลูกนึงอ่ะ
ลูกหนึ่งอ่ะลูกหนึ่ง
อ่ะลูกนึง
อ่า
อันนี้คือเค็มมาจากเคยมาจากกะปิแต่ว่าเราจะใส่น้ำปลาไปไหมแม่อย่างนี้
จากกะปิอยู่แล้ว
ใส่หนูเอาน้ำปลามานิดนึง
นิดเดียวผลิตจากปลาไส้แตกนะครับ
หน่อยอีกหน่อย
ประมาณนี้นะแม่เนาะเพราะว่ากะปิมันเค็มอยู่แล้วอย่าลืมนะครับถ้าไม่อยากทานเค็มก็นี่น้ำสิงเลมอนมันจะเปรี้ยวๆตัดเห็นป่ะบอกแล้วต้องเข้าเลย
อืม น้ำสิงตัดได้ ใช่ เออซื้อมาเหอะกี่
เข้าเลยจะได้ไปทำอย่างอื่น
ดูให้สีสวยไหมลูกนะ
สีใช่เลยสีน้ำพริกกะปิที่เราคุ้นเลยเห็นไหม ได้แล้วพร้อมกินเลยแบบ
กินได้แล้ว
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ผมบอกแล้ววันนี้โชว์ของง่ายๆสองอันเลยแล้วโอ้โหเนี่ยอ่ะแล้วกินในครกเลยแม่ไม่ต้องตักออก
เออว่ะ เพื่ออะไรครับเนี่ยใช้สดไปไหนเนี่ยเทนคุยกับพี่คุณ
เอาเรียวๆเลยเรียวๆเลย
เอาทุกอย่างแล้วนะ
คุยกับพี่คุณเนี่ยเรียวๆนี่เอาเรียวๆเรียว
ผักชอบหวานก็ใส่หวานชอบเค็มก็ใส่เค็มชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวอีก
ทีนี้ก็ปรุงหมดแล้วเนี่ยใครอยากชูรสอะไรขึ้นมาก็ใส่เพิ่มไป
อืม
อันนี้คือเมนูแบบที่คุณแบบประทับใจเลยฮะ
โอ้โหโปะเลยง่ายมีผักสดจิ้มจบแล้ว
โหแล้ว EP ที่แล้วผมประทับใจมัสมั่นผมไปแล้ว โอ้โห
ง่าย
มันง่ายไปอ่ะ
แล้วข้นแบบโอ้โหสีใช่หมดแล้วดูเครื่องเคียงรอพร้อมแล้วกินกับหอยเนี่ยก็เฉียบแล้ว ดีนะ
ก็ใช่หมดเลยอ่ะ
ผัดมือ
อืมใช่ปรุงทีเดียวเลยนะ
ใช่ปรุงทีเดียวเลยนะ
แม่นจัดเหมือนเดิม
ดูเด
เฮ้ยมันยิ่งกรอบนะ
เออแม่งอร่อยมากเว้ยพี่อันนั้นอ่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมอันเนี้ย
ง่ายง่ายแบบง่ายจัดเลยอ่ะแล้วดูแม่เราทำ
อืม
2-3 เมนู
โอ้โหเนี่ยอันนี้ยิ่งง่าย
มาเนี่ยง่ายหมดเลยนะลองดูครับ
อันนี้ไม่เข้าใช่ไหมยังไม่เข้าใช่ไหมเอาออกเลย
ลองจริงๆไอ้นี่ก็ยังไม่เข้าออกไปก่อน
ปลาสลิด
แกะหน่อยครับ
ส่วนนี้คุณน่าจะชอบเพราะมันจะกรอบมาก ดูสิเนี่ย
หนังขึ้นเงาเลยอะ
กำลังดีแล้วไม่เค็มเกินไป บางเจ้ามันเค็ม
ปลาสลิดโคตรอร่อย
ก็นี่ดงนะครับบางบ่อนะครับ
เห่าดง ง่ายๆอย่างนี้เลยแม่
ชิวๆเลยอ่ะเพราะเรารีบไปไง
มันเหมือนง่ายไปอ่ะ
โอ้ยเอาก็กินข้าวกันก่อนลูก
กินข้าวก่อนดิ
ได้
นี่แม่ผัดหมึกไว้ให้
เดี๋ยวพูดไปก่อนเดี๋ยวตักข้าวให้
ลองหมึกผัดดิ
มีเมนูอะไรไหมแม่ที่พี่อ้นชอบกินเดี๋ยวคราวหน้าจะมา
พี่อ้นชอบกินกุ้งยัดไส้หมู
รอบหน้าผมขอเมนูนี้ได้ไหม
ได้เลย
โอ้โหวันนั้นตั้งสี่ตัวเพื่อนแม่งไม่อยู่
มึงคนเดียวเลย
เหรอ
เพิ่งกลับมาใหม่ๆ
โอ้เอาอีกแล้วอ่ะ
เอาพ่อกินข้าว
พ่อสวัสดีครับมาแล้วครับพระเอกของเราไอ้เหี้ยอร่อยชิบหาย
มึงรู้ว่าน้ำพริกแม่กูอย่างดังเลยนะเว้ยไป
จริงเหรอ
เวลาไปทำครั
โอ้แม่ก็ทำน้ำพริกอร่อย
วปุ๊บเนี่ยเขาต้อง request อันนี้เลย
เหรอ
เออ
แล้วให้กะปิ
แต่แม่นมากเมื่อกี้ไม่มีตัดต่อนะปรุงทีเดียวนะ
ใช่
แม่ก็ตำน้ำพริกกะปิอร่อย
เฉียบเลย
แล้วคลิปล่าสุดพ่อเป็นพระเอกอีกพ่อแบบพ่อน่ารักอะแบบเรียกลูกหนูหนูเลย
เอาถือเหมือนเดิมยืนด้วยยืนถือเออเดี๋ยวพี่กินข้าว
สมมติ
นั่งมองไม่ได้ไง
เขากินข้าวกันอย่างงี้ปุ๊บมึงต้องยืนเลยมึงยืนแล้วยืนปุ๊บแล้ว
เออมึงต้องยืนเพราะมันถ่ายสด
มุมามุมา
เออตากล้องก็กินทีหลัง
เนี่ย
มาต้องหล่นเลยกู
อ่ะ
ข้าวด้วยอ่ะ
เนี่ ย
อย่าสั่น
ลองหมึกยัดไส้ไอ้หมึกแม่
มากนะ
โคตรอร่อยเลย
เบียร์เซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์หมดเลย
แกะปูกินเลยดิ
อีกแล้ว
เดี๋ยวให้พ่อแกะ
ไม่ต้องแกะแล้ว
แค่นี้
คนมาไม่ต้องแกะแล้ว
พอผมใช้พี่พี่ไปใช้พ่อต่อ
ใครอยากกินปู
ผม ไอเทนอยากกินเปล่า
เอาเลยพี่กินเลยกินเลย
วันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยอย่างนี้ไปหาที่อื่นได้ไหม
ส่วนมากมันมีแต่ที่นี่เนาะ
ที่อื่นมันก็มีแต่มันจะสู้ของด่านไม่ได้เพราะที่ของด่านก็ทำแกะจากหอยสดๆเลย
สดๆขอบคุณครับพ่อเอาอีกแล้วได้ปูอีกแล้วครับ เดี๋ยวเมนูหน้านะแม่
request เลย
กุ้งอะไรนะพี่กุ้งอะไรวะ
กุ้งยัดไส้หมู
เออเนี่ยผมยังไม่เคยกินเลย
นี่เอาหนึ่งอัน เฮ้ยโอ้โหตัวนี้ปูสองกระดองด้วยเนี่ยนี่กระดองมันจะกินได้มึง
เดี๋ยวนะเอากระดองหยาบออกไปแล้ว
นี่ปูมันกำลังลอกคราบไอ้กระดองแข็งๆมันออกแล้วอันนี้กินได้อร่อยจิ้มน้ำจิ้ม
เอาเหรอครับ
ลองดู
ซีฟู้ด ปูเนี่ยอร่อยมากนี่ไงกระดองมันออกไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ได้ของ rare เลยนะเนี่ย
อันนี้ของแรเลยฮะ
ของ rare เหมือนกุ้งลอกคราบอ่ะ
มันจะกินได้เลย
ปูนิ่มอ่ะ
เฮ้ย
แต่ไม่เป็นไร
อร่อยอ่ะแล้วเดี๋ยวเนี่ยไม่รู้ว่าโควิดจะมาหรือจะไปเนี่ยอยากไปกินข้าวบ้านเพื่อนแล้วมั่งเนี่ย
ส่ง inbox มาหาส่วนตัวดีกว่า
เอาอย่างนี้ถ้าคลิปนี้ลงไปเดี๋ยวจะมีลงใต้นะครับเอาหลักๆนครก่อนบ้านใครอยู่แถวนครนะครับส่ง inbox มา
แถวอำเภอสิชลป่ะสิชล
สิชนหรือว่าที่เรา
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองแล้วก็อะไรที่เราไปนอนพี่
จำชื่อไม่ได้ละ
นั่นแหละ inbox มาเลยครับกินกับข้าวบ้านเพื่อนเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะ
มี ยังอยู่เหมือนเดิม
แต่แค่ว่าตอนนี้โควิดมาเราก็เลยไม่กล้าไปเท่านั้นเองนะครับวันนี้เมนู
เพราะคุณขี้เกียจแกะ
ง่ายๆแต่เอาตายนะ
เฮ้ยโหนี่มีก้างไข่ด้วยสนใจไหม
ใช่
สนใจเลยครับสุดยอดครับอบอุ่นเป็นไงเขาเรียกว่าอย่างงี้พี่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าโหอยากกินกับข้าวพ่อแม่บ้างแต่ว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่พ่อแม่อย่างเดียวเป็นเพื่อนเป็นคนรักพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเนอะชวนกันไปกินข้าวชวนกลับบ้านไปกินข้าวด้วยกันทำ
อืม ใช่ ใช่อบอุ่น
ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลากินกับข้าวที่บ้านไม่ได้อยู่ที่ความอร่อยหรอกมันอยู่ที่ได้นั่งกินด้วยกันมากกว่า
ใช่ พูดคุยให้เป็นไงบ้างช่วงนี้
เอ้ยเป็นไงวะเฮ้ยแล้วทำอะไรบ้างน้องทำอะไรอยู่
นี่ ก้างไข่โห
มาเป็นเส้นเลย
นี่ก้างกระดานไข่นี่ก้างกระดานไข่
ตายอีกแล้วตายอีกแล้ว
ตะกี้บอกว่าจะกินกุนเชียงอยู่เลยไม่เอาแล้วนะ
โอ้โหกุนเชียงแม่งบูดเลยตอนเนี้ย <laughs> มึงเจออาหารทะเลไปแล้วคนกรุงเทพเจออาหารทะเลไปแม่งตายนะ
อืม แต่อันนี้ของ request ของแม่เลยถ้าแบบแม่ไปทำกับข้าวที่ไหนก็ต้องมีอันนี้
ก็เนี่ยก็คืออย่างที่เราบอกนะพี่ว่าปีนี้เราอยากให้คนดูกับเราเนี่ยรู้สึก
อืม
ผ่านกันแล้วก็
ให้มันเป็นมูดของความอบอุ่นมากกว่า
ให้มันอบอุ่นแล้วให้ทุกคนได้นึกถึงครอบครัวตัวเองด้วยคนรักเพื่อนหรือพี่น้องนะครับผมได้กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองเพราะตอนนี้เราเจอกันไม่ได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยใครทำเนี่ยทำตามได้หมดเลยนะ
อืม อ่า ง่ายๆว่าทำตามไม่ต้องมีฟุตมีอะไรเลยทำเขามันปรุงครั้งเดียวเลย
ใช่ครับคือทำตามได้หมดเลยแล้วก็เผื่อใครอยากเอาไปทำขายในแบบของตัวเองได้หมดนะครับไม่มีการ
อืม ใช่ เฮ้ยล่าสุดเห็นเหมือนมีแกงส้มของด่านขายแล้วนะ
มีแล้วนะมีแล้วนะเป็นไง
แต่ขายในกรุงเทพแล้วแม่ตั้งแต่เขาดูคลิปไปน่าจะ
เนอะเป็นไง
เลย
เขาเขียนชื่อเลยนะ
เดี๋ยวทำให้อีกทีก็ได้ครับ
เออ
อืม
แกงส้มอ่ะ
แกงส้มคลองด่านแบบละเอียดอ้าวใครอยากให้ทำอะไรนะให้พ่อแม่เราทำอะไรที่แบบแปลกๆเดี๋ยวเราจะจดไว้ถ้าสูตรพ่อแม่เราหมดแล้วเดี๋ยวอาจจะลองทำอย่างอื่น
อืม อ่า หยิบมาทำ
เอา EP นี้ประมาณนี้
ครับ
อบอุ่นอบอุ่นนะครับง่ายๆไปสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับโอ๊ยเทนเหงื่อท่วมเลยเว้ย
โอ้ยโอ้ยเทนแม่งหิวโอ้โห
หนัก